อายุเจ็ดขวบค่ะ นักบินอวกาศน้องปริน
When I grow up, I want to be an astronaut because I want to learn about all the planets and, and galaxies. The first thing in the solar system is the sun. The sun is very big, very hot, and also very bright. Next is Mercury. Mercury is very small, has a lot of rock, and is also very hot. Next is Venus. Venus is very yellow and also very hot, like Mercury. Next is Earth. Earth is the only planet with life and it is also where we live. Next is Mars. Mars is very small and also has a lot of wind and dust. Next is Jupiter. Jupiter is very big and also is made of a lot of gas and also has a big red spot. Next is Saturn. Saturn is very big and is also ha- and also has a ring that is made out of rock and ice. Next is Uranus. Uranus is, uh, is very blue and very cold. It also has a ring made of rock. Next is Neptune. Neptune is, is also very blue and also very cold like Uranus. That's all the planets in the solar system. Thank you.
ขอเสียงปรบมือให้นักบินอวกาศน้องปรินบวรวงเกียรติปัญญาโอภาสเจ็ดขวบค่ะ เป็นนักบินที่เท่สุดๆไปเลย ข้อมูลแน่นเป๊ะนะคะทำเอาคณะกรรมการของเราทึ่งกันเลยแล้วโอ้โหเขาเก็บรายละเอียดนะคะ อยู่บนอวกาศตัวจะเบาๆไงจะไม่ได้แบบย่องๆเฮ้ย หมายเลขแรกของเราก็ทำเอาว้าวเลยนะคะ สุดยอดมากๆ เพราะหมายเลขที่น้องกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ คือหมายเลขที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในวันนี้กับการประกวด Central Marina Mayday Kids Contest สองพันยี่สิบสี่ และจะได้รับทุนการศึกษา สามพัน บาท สายสะพาย พร้อมถ้วยรางวัล และ รางวัลชนะเลิศได้แก่หมายเลข ยินดีกับหมายเลข สิบสองน้องขวัญจิราบุญมาคาบาเล่จอมเจ้าด้วย ยินดีด้วยค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะว่าอีกหนึ่งหมายเลขค่ะกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ยินดีด้วยค่ะ แล้วก็ลำดับนี้นะคะ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการอีกสองท่านขึ้นสู่ด้านบนเวทีเพื่อที่จะถ่ายภาพกับน้องๆทั้ง หมายเลขตั้งแต่ผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลพิเศษนะคะจนถึงทุกๆรางวัลค่ะได้ถ่ายภาพร่วมกันของรุ่นเจ็ดถึงสิบสองปีเรียนเชิญค่ะ